วันนี้โค้ชนาตาลีมีสูตรสมูทตี้ใหม่มาให้ค่ะ เป็นผักที่หาได้ตามท้องตลาดที่เมืองไทยนะคะ อันนี้คือผักเขาเรียกว่ายอดฟักทองนะคะ ถ้าใครไม่เคยลองทานสดนะ แล้วกลัวว่ามันจะเหม็นหืนเหม็นเขียว ลองนะคะ ลองทำทานที่บ้านด้วยการทำสมูทตี้นะคะ แล้วตัวต่อไปก็คือใบบัวบกเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ สามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วๆไป แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ กล้วยน้ำว้าดีกว่ากล้วยหอมดีกว่ากล้วยไข่นะคะ วันนี้เราจะใส่2ลูก เรามาเริ่มต้นกันด้วยที่ใส่ผักก่อนเลยนะคะ ยอดฟักทองนะคะ ถ้าเครื่องของคุณยังปั่นได้ไม่ละเอียดพอ โค้ชแนะนำให้ตัดให้ละเอียดนะคะ คุณจะใช้มีดหรือว่าใช้กรรไกรก็ได้นะคะ วันนี้ลองใช้กรรไกรเพราะว่ามันจะง่ายดีค่ะ แล้วก็สะดวกรวดเร็วด้วยนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง ถ้าใครที่ชอบใช้กรรไกร ตัดอาหารตัดผักนะคะ ก็สะดวก ใส่ผักนี้นะคะ ใบบัวบก เห็นไหมคะว่าใส่กำใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะขมหรือว่าเหม็นหืนนะคะ สูตรนี้นะคะ จะทานได้ประมาณ2คนนะคะ จะทานเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ใส่สับปะรดนะคะ สับปะรดนี่ใช้ประมาณขนาดนี้นะคะ อันนี้ตัดมาแล้ว ประมาณครึ่งถ้วย แล้วก็แอปเปิลนะคะ ถ้าคุณหาออร์แกนิกไม่ได้นะ ให้ปอกเปลือกนะคะ แอปเปิลเขียวดีที่สุดค่ะ ใช้ครึ่งลูกค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่ากล้วยเราจะเน้นใช้กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้ามีประโยชน์มากเลยค่ะ แล้วก็หาได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปนะคะ กล้วยน้ำว้า2ลูก คนละลูกค่ะ อันนี้ทาน2คน แล้วก็ นี่นะคะ ลูกเสาวรสนะ ลูกเสาวรสนะคะ กลิ่นค่อนข้างฉุนแล้วก็แรง แต่เป็นกลิ่นที่หอมนะคะ มันจะไปช่วยดับกลิ่นคาวของผักนะคะ ผักที่เหม็นหืนเนี่ย เราก็จะใส่2ลูก ง่ายๆนะคะ เราใช้ช้อนตักออกอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ผ่าครึ่งมาแล้วมันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ลูกเสาวรสเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีเม็ด เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องของคุณนะ ยังปั่นได้ไม่ละเอียดพอนะคะ มันก็จะออกมาเป็นเม็ดเล็กๆๆๆนะคะ ก็ทานได้ค่ะ เวลาที่เคี้ยวนะ เราก็จะเคี้ยวไปแบบมันกรุบกรอบอะนะ อร่อยดี รสชาติก็จะเปรี้ยวๆ ออกเปรี้ยวนิดนึง บางทีเราก็จะเจอลูกหวาน เวลาเลือกลูกเสาวรสนะคะ ให้เลือกลูกที่เล็กๆนะคะ อย่างนี้สีเข้มๆ จะหวานกว่าลูกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือ ขมิ้นชันนะคะ วันนี้เราจะใช้แค่นี้นะคะ แล้วเวลาใส่ขมิ้นนะคะ ถ้าจะให้ประโยชน์สูงสุดนะ เราจะต้องเติมพริกไทยนิดนึงค่ะ วันนี้โค้ชมีเป็นพริกไทยป่นขาวนะคะ ใส่ไปนิดเดียวค่ะ แค่นั้นพอนะ แล้วก็น้ำ อันนี้แก้วแรกนะคะ แก้วที่1 สูตรของการทำสมูทตี้นะคะ คุณอย่าไปกลัวว่าออกมาแล้วเป็นยังไงดีไม่ดี ที่สำคัญคุณต้องลองลงมือทำนะคะ 1 แก้วก็จะได้ประมาณน้ำขนาดนี้ ทีนี้เราจะทานให้ได้2คนทานเป็นอาหาร1มื้อเลยนะคะ เราต้องใส่น้ำไปเยอะสักนิดนึงค่ะ 2 แก้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มปั่นกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เรามาลองชิมกันนะว่ารสชาติเป็นยังไง สีออกมาสวยมากๆเลยค่ะ โอ้โห น่าทานมาก ถ้าคุณทำออกมาแล้วมันเข้มข้นเกินไป คือมันเหมือนแบบว่ามันเขาเรียกว่า thick นะคะ เข้มข้นมาก คุณก็เติมน้ำเพิ่ม แนะนำให้ใช้น้ำเย็นนะคะ ถ้าอยากให้ได้รสชาติที่เย็นเหมือนที่ร้าน แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปสักนิดนึงค่ะ ไม่เยอะมาก เพราะว่าการที่ทานอาหาร หรือเครื่องดื่มที่เย็นจัดไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ มันออกรสชาติเปรี้ยวนิดนึงจากลูกเสาวรส แล้วก็ความหวานจากกล้วย แล้วก็แอปเปิ้ล แล้วสับปะรดก็เข้ามาช่วยตัด ความเหม็นหืนของผักได้ วันนี้โค้ชนาตาลีให้สูตรง่ายๆที่คุณสามารถหาส่วนผสมได้ที่เมืองไทยที่ไหนก็มีขายนะคะ ผักใบบัวบกหาไม่ยากเลยค่ะ ที่สำคัญลงมือทำตั้งแต่วันนี้ส่วนผสมหาได้ง่ายๆตามท้องตลาดทั่วไป อย่าลืมนะคะ แล้วติดตามโค้ชนาตาลีใหม่นะคะ จะมีสูตรสมูทตี้เด็ดๆมาให้ทุกคนอีกนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาแชร์ให้เพื่อนๆและคนที่คุณรักด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ที่ channel นี้นะคะ คุณจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจากนักวิจัยทั่วโลกนำเสนอโดยโค้ชนาตาลีจากอเมริกา วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ